ครับ เอฟ ซี นะฮะบริเวณที่เราแจวเรือมาถึงตรงนี้นะฮะก็จะ เป็นบริเวณทุ่งบัวแดง
นี่สาหร่าย
นะฮะทุ่งบัวแดงนะฮะ เอฟ ซี เริ่มเริ่มบอกดอกนะพี่ป๋องเนาะ
ครับเริ่ม
กำลังเริ่มนะฮะช่วงนี้ เอฟ ซี นะครับถ้ามีโอกาสผ่านทางทาง จังหวัดพะเยานะฮะ ถ้าอยากจะสัมผัสทุ่งบัวแดงก็สามารถที่จะติดต่อนะฮะเรือนะฮะ ของชาวประมงนี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ มาสัมผัส ทุ่งบัวแดงนะฮะ อ๋อถ้ามันเต็มที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับบริเวณนี้นะ
นะ นะ ครับทั้งหมดบริเวณ
อืม นี่ครับ เอฟ ซี
มีเต็ม
ฮะ ก็จะมีนกน้ำด้วยฮะมีนางแอ่นบินโฉบเฉี่ยวนะ เอฟ ซี และปกติจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาเก็บไปฮะสายบัวนี่
เก็บอยู่ เอาเก็บไปขาย
อ๋อไปเอาไปผัดไปแกงส้มอย่างนั้นพี่บอง
ครับแกงส้ม
จริงๆวันที่ห้าผมว่าก็น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งแล้วเนี่ยสายบัวเนี่ย
<laughs>
เนาะ
ครับเดี๋ยวเก็บไปด้วย
เก็บวันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อวันนี้วันวันที่สี่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับเก็บไปด้วย
อ่า เอฟ ซี วันที่สี่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนาะเต็มพัดนะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่าวันพิเศษอีกวันหนึ่งที่อ่าไอ้นี่มันเขาเรียกสาหร่ายอะไรพี่ป๋อง เนี่ย
ในนี่นี่ไม่รู้ว่าสาหร่ายมันเป็นอะไรไปฟิตเป็นอะไรมัน
อ๋อสวยนะฮะสวยนะ เอฟ ซี ว้าว คงจะต้องอีกสักระยะหนึ่งคงอาทิตย์สองอาทิตย์นะคงจะบานเต็มที่นะพี่ป๋องนะ
ครับโคจะบานเยอะเนินบานเยอะ
อืม เอฟ ซี ครับ สุดยอดมากจริงๆฮะ ผมตั้งใจไว้หลายวันแล้วว่าจะว่าจะแพลนออกมาเที่ยวทุ่งบัวนี่แหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้จังหวะวันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆครับได้กำไรสองเด้งสามเด้งนะฮะ
<laughs> ไอ้กำไรสองเด้ง
เอฟ ซี นะฮะนอกจากจิบกาแฟ บนเรือสำราญท่ามกลางสายหมอกแล้วก็ยังได้มาสัมผัสทุ่งบัวแดงแห่งกวานพะเยาครับ เอฟ ซี ครับ เวลาเราถอนเราเอาเอาดอกแบบไหนดอกตูมหรือว่าดอกบานด้วย
ทั้งตูมทั้งบานครับ
อ๋อเหรอฮะโอเค โอเคครับ เอฟ ซี ทั้งตูมทั้งบาน ยาวไหมพี่ประมาณเมตรไหม ตามความลึกของน้ำใช่ไหม
เมตรกว่า ลึกของน้ำเมตรกว่า
ฮะ เมตรกว่าใช่ไหมฮะพี่ป๋องชูชูขึ้นมาให้เห็นหน่อย
ไม่อะไรเดี๋ยวนายก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เห็นหน่อยตรงนั้นน่ะ
นายกเหอนายกเหองานห้ามนี่
นี่นะ
เออ
ว้าว เพิ่นเพิ่นไอ้นี่ใช่ไหมฮะว้าวประมาณนั้นนะพี่ป๋องนะ
โด
โอ้โห
เมตรหกสิบ
โอเคโอเคแสดงว่าความลึกของน้ำประมาณนั้นนะ
ครับ ประมาณนั้น
อืม เอฟ ซี มันก็เป็นการพึ่งพานะฮะพึ่งพาอาศัยนะในส่วนของคนคนที่อยู่กับป่าก็ต้องพึ่งอาศัยป่าแล้วก็ดูแลรักษาป่านะฮะคนที่อยู่กับกวานก็ต้องพึ่งอาศัยกวานพะเยาเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราได้ใช้ประโยชน์จากกวานพะเยานะส่วนหนึ่งก็ต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์และก็ดูแลนะฮะ เอฟ ซี ถ้าถามว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศนะฮะ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้คิดว่ามีประโยชน์นะฮะ เอฟ ซี ครับ
มีทั้งตูม
ครับ เอฟ ซี ครับ ความต่อเนื่องนะฮะของ ทุ่งบัวแดงคลิปนี้ เอฟ ซี ครับเป็นคลิปพิเศษนะ จะสังเกตเห็นด้านหน้าตรงนู้นก็มี การแจวเรือออกมาชมทุ่งบัวแดงนะครับ เอฟ ซี ครับ ทั้งหมดกี่ลำพี่ป๋องเรือที่เรามองเห็นด้านหน้าน่ะ กี่ลำเอ่ย
เรือคายัก
หนึ่งสองสาม
ให้เช่า
สี่ ห้า ประมาณห้าลำ หกลำนะฮะ เป็นเรือคายักนะฮะแจวสองคนใช่ไหมพี่ป๋อง
น่าสองคน
เป็นเป็นของของใครเอ่ย
ข้าง บ้านนั้นอะไรติดอะไรผู้กองผู้กอง
อ๋อใกล้ๆกับโรงแรมผู้กองนั่นนะฮะ
ไม่ใช่
หมายความว่ามีมีเรือคายักให้เช่าใช่ไหม
ครับเรือคายักให้เช่า
อืม เอฟ ซี ก็เป็นกิจกรรมแต่แต่ก็ต้องเป็นคนที่เอ่อมีความชำนาญนะ <laughs> ที่จะต้องแจวเรือออกมาอย่างนี้นะฮะ เอฟ ซี โอ้หลายลำนะเนี่ยพี่ป๋อง
อืมสิบลำ
ครับ ก็แจวชมทุ่งบัวแดงครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โหนางแอ่นโฉบบิน นะฮะ เต้นลม อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแดดออกออกออกหมดอ่ะ
หมายความว่ามันมันต้องรอให้แสงแดดจัดๆเหรอฮะ
ครับแสงแดด
ถึงจะบานเต็มที่เหรอฮะ
ครึ่งวัน
อ๋อครึ่งวัน
ครับครึ่งวัน
หมายความว่าเที่ยงนี้มันก็จะเริ่มหุบ
เที่ยงไม่เมื่อก็จะมวยอ่ะ
อ๋อจะเริ่มหุบก่อนแล้วก็ เขาก็จะไปเริ่มบานตอนกลางคืนอีก
เนี่ย
นะฮะจนถึงเช้าจะหมายความว่าประมาณประมาณสิบสองชั่วโมง
ถ้าตอนตอนเช้าก็ บาน
นะ มันจะเริ่มบานจริงๆน่าจะเป็นตั้งแต่ตีหนึ่งหรือเปล่าพี่ <laughs> สงสัยเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดและ เอฟ ซี ว่าดอกบัวเขาจะมีเวลาบานเริ่มบานตั้งแต่ช่วงกี่โมงนะฮะ
ดูเยอะแยะ กำลังออก
ครับ
เดือนกุมภาถึงเยอะ
เอฟซี อ่าปลายมกราต้นกุมภานี่จะบานเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
ครับปลายมกรา ครับเต็มที่มันจะเยอะ
โอ้ พื้นที่ตรงนี้จะมีความงดงามนะฮะอ่า จะมีจังหวะนะฮะช่วงนี้ถือยังเป็นต้นต้นฤดูบานนะฮะของทุ่งบัวแดงนะฮะที่กวานพะเยานะ เอฟ ซี ครับ อย่าลืมครับ เอฟ ซี ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมา ทางจังหวัดพะเยานะฮะแวะสัมผัสบรรยากาศชายกวานพะเยาแล้วถ้ามีเวลานะช่วยแพลนลงมาสัมผัส วิถีชีวิตชาวประมงแล้วก็มาชม ทุ่งดอกบัวแดงนะฮะซึ่งมีความงดงาม
เนี่ย
มากๆเลยครับเอฟ
สวย
ซี นะฮะบริเวณนี้จะจะเยอะมากจริงๆฮะ นี่คือความงดงามจริงๆครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ อย่าได้พลาดโอกาสนะฮะสำหรับทริปชมทุ่งบัวแดงที่กวานพะเยาครับ เอฟ ซี ครับ สุดยอดจริงๆฮะ ไม่แพ้ ทุ่งบัวแดงที่
อุบล
หนองหาน
หนองหาน
หนองหานอุดรธานีครับเอฟซี
อุดร เอออุดร
นะฮะที่อุดรนะถ้าเราดูคลิปดูอะไรจะเห็นภาพเลยนะฮะ
ถ่ายไปมันสวยกว่า
สวยมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ อืม
นี่ธรรมชาติสร้างมา
ธรรมชาติสร้างมา เออพี่ป๋องสังเกตไว้เอ๊ะทำไมมันจะต้องมาเกิดบริเวณนี้เยอะๆแล้วตรงอื่นมันทำไมไม่เกิด
มันไม่ลมไง
มันไม่มีลม
มันมันไม่มีลมมันคลื่นคลื่นลมแรง
อ๋อมันต้อง ตรงนี้จะต้องไม่มีคลื่นน้ำจะนิ่ง
ครับ ไม่มีคลื่น
ใช่ไหมครับ อ๋อ
มันไม่มีคลื่นลม
มันต้องน้ำนิ่งนะ
น้ำมันนิ่ง
ครับมันก็เลย
แล้วก็มีสาหร่ายเยอะสาหร่ายเป็น
สาหร่ายเยอะ
ตัวกดให้มันมีเป็น อะไรเป็น
ครับ
คือ เป็นปุ๋ยอ่ะสาหร่าย
เป็นปุ๋ยด้วยนะฮะเวลามันย่อยสลายลงไปก็เป็นปุ๋ย ให้กับ รากบัวนะครับ เอฟ ซี ว้าว อยากให้ เอฟ ซี ได้มาสัมผัสจริงๆครับ ผมคิดว่าคงจะ ทำให้ โอ้ ชีวิตเรามีความสุขเหลือเกินครับ เอฟ ซี อืม วันนี้ปีนี้เราเริ่มต้น
ปีนี้ซ้ำเยอะ
อะไรดีๆ
ปีนี้เยอะได้ละพอนะ
ครับ
ปีที่แล้วสี่สิบกว่าไร่ปีนี้เป็นพันกว่าไร่
อ๋อ
เพิ่มขึ้นเยอะ
โดยประมาณใช่ไหมฮะ
ครับ
อือฮึ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอฟ ซี ว้าวมีเสียงเพลงกล่อมด้วย <laughs> มาจากไหนฮะเสียงเพลงนี้
อ๋อ บ้าน ร่องไฮ
หอกระจายข่าวอะพี่
ครับจากหัวกระจายข่าว
อืม เป็นคลิปที่มีความอลังการนะ เอฟ ซี ทุ่งบัวแดงกวานพะเยาครับ
วัด
อ๋อ
วัด
คงจะมีอะไรประชาสัมพันธ์หรือเปล่าฮะแจ้งข่าวให้กับ พี่น้อง ให้ เอฟ ซี ครับ สุดยอดจริงๆครับ เอฟ ซี
ยิงสายยิงแดดยิงออก
อย่างไรนะฮะ เอฟ ซี ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ต้อง ขอขอบคุณนะคุณสมชายแผ่นทองนะฮะหรือพี่ป๋องของเรานะฮะ ที่ได้สละเวลาแล้วนะฮะ พาเรานั่งเรือมาสัมผัสทุ่งบัวแดงครับ เอฟ ซี ครับ โอเคนะ เอฟ ซี ครับ ขอให้กำลังใจกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ เริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย พละกำลังที่มุ่งมั่นนะฮะเพื่อจะพิชิตเป้าหมาย ชีวิตของปี หกสี่ ครับ เอฟ ซี อันนั้นเป็นนกอะไรเอ่ยที่จับอยู่บนดอกบัวพี่ ฮะ
ลองนกปากซ่อมปากเสื่อมอยู่บนห้อง
อ๋อ โอ้มุมนี้เยอะมากนะพี่ป๋องนะ
เออเยอะนี่เยอะ
ว้าว
เป็นทุ่งเลย
เป็นทุ่งจริงๆนะฮะ นี่ถือว่าเป็นเป็นต้นฤดูเนาะ
ครับต้นฤดู
ต้นฤดูการบานของอดอกบัวแดงครับ เอฟ ซี ครับ แล้วมันจะมันจะแก่เต็มที่ประมาณเดือนอะไรฮะมีนาไหม
มีนาครับมีนา
มีนาก็จะเริ่มแก่แล้วก็จะยุบตัวใช่ไหมฮะ
แก่แล้วจะยุบ
หลังจากนั้นก็จะเป็นฝักนะฮะเป็นฝัก เพราะฉะนั้นนี่ตั้งแต่ วันนี้นะฮะตรงนี้ก็คือต้นมกราใช่ไหมฮะ
ก็เชิญเลยเชิญท่องเที่ยว
อ่าแล้วก็ไปกุมภานะฮะจนถึงกลางกุมภานู่นนะฮะ เอฟ ซี ยังยังมีเวลาที่จะมาสัมผัสตรงนี้ได้นะฮะ เอฟ ซี ครับ
เยอะเลย เฮ้ย
<laughs> อลังการจริงๆครับ เอฟ ซี
อ่า
ธรรมชาติสร้างสรรค์เหลือเกินครับ อืม คลิปนี้เป็นคลิปยาวๆนะ เอฟ ซี นะ เอาแบบให้แบบอิ่มตาอิ่มใจ
<laughs> อิ่มใจ
<laughs> อ่าอันนั้นเขาเรียกนกอะไรนะพี่หวังผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่เดินอยู่นะ
นะครับ
นั่นน่ะนะกำลังบินไปอ่ะ
อ๋อนี่นกนกไก่น้ำนกนก
อ๋อ นะนะ อ่า ก็มาแบบเบาๆก็สามารถที่จะดูนกได้นะฮะอ่ากิจกรรมดูนกชมนกได้นะฮะบริเวณทุ่งบัวแดงนี่นะฮะ เอฟ ซี ก็จะมีนกที่หลากหลายนะเป็นนกน้ำนะฮะ อืม สุดยอดจริงๆเลย ด้านหน้าของเรานี่จะเป็นโซนแม่ต่ำแล้วพี่ป๋องนี่ตรงไหนแม่ต่ำ
ครับบ้านแม่ตำ โซนบ้านแม่ตำ
อ๋อ มีต้นฉำฉาด้วยตรงนี้ด้วยนะฮะ เอฟ ซี สุดยอด อ้าวพี่ป๋องช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกวานพะเยาเราหน่อยฮะเชิญชวนนักท่องเที่ยว
อ่าก็เชิญชวนมาเที่ยวในกวานพะเยามาชมทุ่งดอกบัวแดง
เอาเลยฮะเชิญ ครับผม อืม
แล้วเชิญมาเที่ยวชมได้
อือหือ
ขอให้เรือพายลูกลูกเดียวนะถ้าไม่ให้เรือเครื่องเรือไม่มีน้ำมันมีมีน้ำมันมันจะทำให้เสีย
ครับต้องใช้เรือแจวอย่างเดียวใช่ไหมพี่ป๋อง
ครับไปเสียโอกาส ไม่เสียน้ำจะเสีย
อืมอืมอืม
ขอเชิญทุกท่านในจังหวัดในจังแต่ในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
ทั้งหมด มาชมทุ่งดอกบัวแดงที่พะเยา
ครับผม กวานพะเยาแห่งนี้นะฮะ
ครับถ้ามันไม่มีคนพายคนแจวก็มาติดต่อได้ที่คุณสมชายแผ่นทอง
ว้าวบอกเบอร์โทรหน่อยครับพี่บอกเบอร์โทรหน่อย
ครับ เบอร์โทรเก้า ศูนย์เก้าสี่แปดสามสอง ศูนย์แปดหกเจ็ด
โอเค นะฮะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้หน้าปกนะฮะผมจะลงเบอร์โทรของคุณสมชายแผ่นทองนะฮะเพื่อจะได้ติดต่อนะฮะนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะฮะ เอฟ ซี ติดต่อผ่านทางเบอร์มือถือของคุณสมชายแผ่นทองได้ครับ โอเค ขอเก็บภาพนิ่งก่อนครับ เอฟ ซี